มาเลยปลาทูเรายังเหลืออีกนะคะ นี่ปลาทูสดนะคะพี่ตู่แช่น้ำเกลือไว้เดี๋ยววันนี้เราจะมาล้วงไส้เขาออกนะเอาให้หมดนะเพราะเขาจะขมเนาะเราก็จะมีข่าแก่นะคะแล้วก็ใบมะกรูดนะคะมะนาวสองลูกตะไคร้หนึ่ง แง่งนะคะ หนึ่งหัวแล้วก็นี่ผักชี ฝรั่งนะคะ แล้วก็มีพริกยี่สิบเม็ดนะคะแล้วก็หัวหอมนะคะเราจะทำถ้วยเดียวนะคะถ้วยเดียวนะคะสามตัวไปเลยจ้ะเดี๋ยวไปดูการทำ สะอาดปลานะคะ นี่เลยนะคะอย่างที่เราทำไปคราวที่แล้วนะคะ เราก็นี่เลย คราวนี้เราไม่เอานึ่งนะคะเราจะเอา ไปต้มยำนะเราก็เอา นี่นะคะ เขาเรียกควักไส้นะคะ ควักไส้ปลานะคะตรงนี้อย่าไปแตะต้องมันนะตรงท้องนี่นะ เพราะท้องมันบางมาก นี่ นี่นะคะ นี่นะคะน้ำเดือดเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วนะ จากนั้นเราก็จะลดไฟลงนะ เพื่อจะให้น้ำเขาใสนะ น้ำซุปใสๆเลยนะคะ นี่ จากนั้นเราก็จะใส่ปลาทู ลงไปเลย วันนี้เราทำสามตัวนะคะ ปลามีอย่างเดียวเอาลงแล้วไม่ต้องคนนะคะ นี่ ทีนี้เราก็จะมาปรุงอีกทีหนึ่งนะคะ นี่เรามีน้ำปลานะคะหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ แล้วพริกขี้หนูสวนนะคะยี่สิบเม็ดมะนาวสองลูกแล้วพริกชี้ฟ้าแดงนะคะเอาไว้โรยหน้านะคะ จากนั้นเราไปดู ต้มปลาทูกันดีกว่านะคะ นี่หลังจากต้มไว้แล้วประมาณสามสิบนาทีนะเราก็จะเอาลงนะคะ เราคิดว่าปลาเนื้อปลาเราสุกแล้วนะคะ นี่เลยนะ น่าเห็นไหมคะคนนิดเดียวพุงเขาก็จะจูบออกมานะเนื้อปลาทะเล ปลาทูเขาจะ สุกง่ายวันนี้เราทำถ้วยเดียวนะคะ เราก็จะใส่ พริกขี้หนูสวนไปเลยนะจ๊ะ นี่ แซ่บ อืม ใส่น้ำปลา ไป ครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ นี่ นี่นะคะ